เอาเลยครับผมก็สวัสดีทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง R-NAT Channel นะครับ คลิปนี้เราอยู่ในเกม GTA V นั่นเองนะครับ ก็เพิ่งซื้อมาใครมีเซิร์ฟดีๆแนะนำพี่เล่นก็สามารถแนะนำได้บ้างนะครับ พี่หาเซิร์ฟเล่นไม่ได้ว่ะ มีน้องๆคนไหนแบบว่าอยากให้พี่แบบไปเป็นหัวหน้าแก๊งอะไรเงี้ยพี่ชอบว่ะ เมนได้นะครับ เดี๋ยวพี่ขอยัดแต่งตัวนะพี่เพิ่งซื้อมาเลยนะ คือแบบ โดนใจไปโจะอ่ะนี่ห้องนี้ครับ เฮ้ยสวัสดีเพื่อนสวัสดีเพื่อนเหรอ เพื่อน อ๋อไอสัตว์ไม่มีใครสนใจกันเลยฮัลโหลครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ว่าไง ครับ
เป็นเจ้าของเซิร์ฟเหรอครับ
ไม่ใช่ครับ
อ้าวแล้วนายเป็นอะไรครับ
เอ้า ทำไมอะครับ <laughs> ก็ เหมือนพวกคุณเนี่ยแหละ
อ๋อไม่เหมือนผมเป็นบุคคลธรรมดา
ผมก็เป็นบุคคลธรรมดา
มีตังค์อยู่10,000เดียวอะทำไงจะหาตังค์ได้รวยๆเร็วๆอะ
โอ้ผมหมดแล้วครับ
แนะนำให้ผมหน่อยได้ป่ะหาตังค์แบบเร็วๆอะแบบได้เร็วๆอะไรเงี้ย
เออเซิร์ฟนี้ก็มีแต่ขุดกระหล่ำนะครับ
อ๋อมีขุดหินขุดทองอะไรงี้ป่ะครับ
เออขุดทองต้องไปถามคนอื่น
อ้าวแล้วคุณมีหน้าที่ทำอะไรครับแต่งตัวอย่างเงี้ยรปภเหรอครับ
ไม่ครับผมเป็นคนเก็บขยะครับ
โอ้โหทำไมสะทุนอย่างนี้ล่ะครับ
ก็ผมจนนะครับผมมีแต่จักรยานนะครับ
<laughs> เออ อ้าวแล้วเซิร์ฟนี้มันโอ้โหตังค์ให้ตังค์น้อยจังอะ ไม่ดูแลลูกเซิร์ฟเลยว่ะ
นั่นน่ะดิ ถ้าผมมีแต่จักรยานเนี่ยผมโอ้โหซื้อจักรยาน1,600ตังค์ผมก็หมดแล้วอ่ะโดนไถไปหมดแล้วอ่ะ
โอ้โห พูดเป็นเล่น
เอ้าผมโดนไถจริง
ใครถ่ายบอกเรามาเราสดได้ทุกคนเลยนะ
ๆมันออกไปแล้วเลย
ใครอะมันคือใครอะ
อืม คือ
แอดมินเหรอแอดมินเหรอ
ไม่ไม่ไม่มันพาเราไปเอากระหล่ำไงแล้วทีนี้มันขับรถ
เออ
ไปชนข้างทางแล้วมันเรียกช่างมาให้เราเป็นคนจ่าย
อ่าฮะ เท่าไหร่เสียค่าช่างแพงขนาดนั้นเลยเหรอ
เออ รอบละ15,000
โอ้โหค่าช่างเนี่ยนะ
อ่า
โอ้โหนี่ช่างซ่อมหรืออะไรนี่
ไม่รู้เหมือนกันครับ
ไอสัตว์รีดไถกูขนาดหนักเลยเหรอเล่นมานานยังครับเล่นมานานยังครับ
ผม วันนี้วันที่สองครับติดคุกมาตั้งแต่วันเพิ่งออกวันนี้
<laughs> ติดคุกเอ้ยถ้าติดคุกนี่ถ้าเราออกเกมนี่มันจะ
ไม่ครับไม่ได้ต้องให้ตำรวจมาเจลใหม่
เวลาให้เราไหม อ๋อ
ก็เหมือนผมไงผมไปธุระผมออกเกมก็เลยเรียบร้อยเลย
อ๋ออ้าวอ้าวไอเวน เอาคุยเลยล่ะ
ไม่ได้แล้ว
อ่ะผมให้คุยไปแล้วนะคุณ ผมให้คุยมาแล้วอะได้ปะ
อ้าวทำไมทำอย่างเงี้ย
มันชนผมอะ เขาคือใครอะ
ผมไม่รู้จัก
เอ้า เดี๋ยวกูเสิร์ฟหน้าก่อนเลยไอ้สัตว์ ลักรถขี่แม่ง เนี่ยไอสัตว์ล็อกรถอีกไอสัตว์รูดี อ๋ออย่ารังแก อย่ารังแกคนอย่ารังแกคนเขาอย่ารังแกคนเขา อย่ารังแกคนเขาเอาโอ้ยมันยิงเออเป็นไง
ผมไหมอ่ะ
สวยเพื่อนสวยเพื่อนมันรังแกเราว่ะมันรังแกเราว่ะ
ชนผมทำไม ผมมีแต่จักรยานจะชนผมทำไม
โอ้แล้วปืนมาจากไหนอะฮัลโหล
อ๋อมันมีคนให้ผมมาครับ
ปืนบอกเท่าไหร่ครับปืนบอกเท่าไหร่พาผมไปซื้อหน่อยได้ปะ
ได้ได้ได้แต่พี่ชนผมทำไมอ่ะ
นั่นแหละไอคนนั้นมันชนคุณทำไมอะหลับไปดิหลับไปดิ
ไม่ผมไม่ได้ทำอะไรผิดเลยผมบอกผมมีแต่จักรยานเขาถามผมไงผมก็ยืนตอบเขาอยู่
นี่ไง อ๋อแล้วเขาชนเลยเหรอคันนี้รถไอ้คันนี้
เนี่ยคนที่นอนอยู่เนี่ยเขาชนผมอ่ะ
แล้วเขาก็ต่อยผมด้วยอ่ะ
เออทำไงอุ้ม
กระทืบหน้าซ้ำได้ไหม
เขาไปโรงพยาบาลไหม
อุ้มตัวอะไรอ่ะตัวอีเหรอ
ไม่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 เขา แค่นี้ก็จบแล้วเราแต่ว่าเราต้องช่วยเขายังไงดี
เฮ้ยไม่ต้องช่วยไอ้พวกนี้มันต้องรอให้มันฟื้นเอง
เออ
ดัดสันดานมันเนี่ยมันทะลึ่งต่อยเราอะรถชนเราอะ
งั้น เออ ผมไม่ผิดนะครับ
ตัด <laughs> ใช่
ชนผมด้วยอ่ะ
อะไร
ครับ
คนนี้เหรอ
ผมไม่ผิดใช่ครับ
ครับครับคนเนี้ย
เขาชนผมมาครับ
ครับไอ้หนุ่ม
เนี่ยมันชนผมอะครับ
ดีนะผมมีแผล
ใช่ครับยิงมาเลยพี่มันชนผมอะครับ
เข้าหัวเม็ดเดียว
โหมันรังแกผมอะ รังแกผมไม่มีทางสู้อะครับผมยอมเลยครับผมไม่มีทางสู้
เกือบหมดหลอดเลยเนี่ย ใช่ครับน่ะมันขึ้นรถอีกแล้วเดี๋ยวมันจะชนเราหรือเปล่านะ
ต้องซัดหน้ามันนะลุมมันนะ คนเก็บกระหล่ำผมจะเรียกอย่างนี้นะ
เออทุกคนเขาก็เก็บกันหมดเลยครับ
อ้าวเหรอครับ
ครับจะไปไหมครับ
แล้ว เฮ้ยมันจะชนเราวะมันจะชนวะ
นั่นมันมาอีกแล้ว เอ้า
มันเป็นตำรวจเหรอ
ก็มันปลายเป้โปลิสนะครับเนี่ยหมอเนี่ย
มันไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่ตอนนี้ไม่มีตำรวจเลยอะครับในเซิร์ฟหมอก็ไม่มี
ผมเป็นตำรวจครับผมตำรวจผมเป็น FBI
อ๋อเซิร์ฟนี้ไม่มีตำรวจเลยเหรอ
ไม่ไม่
เขา
อะไรนะครับ
ตำรวจอะเขาอยู่เซิร์ฟหนึ่งอันนี้เซิร์ฟสองไม่มี
อ๋อ
ผมเป็น FBI ครับผมเป็น FBI
อ๋อมันตะพายกระเป๋าโปลิสเนี่ยครับมีปืนด้วยอ่ะ
เนี่ยครับไอ้คนเมื่อกี้อะครับแม่งขึ้นรถมาชนพวกผมอีกแล้วอ่ะ
โอ้
พี่ยิงให้ผมหน่อยดิ
ครับผม อยู่ไหนอะ
โอ้ยพี่ผมกดผิดผมจะกดอี
<laughs>
อยู่ไหนอะพวกนั้นอะ
ต่อย มันขี่รถไปแล้วพี่
เดี๋ยวปล่อยมัน
ว้าต่อยโลนะต่อยโลนะมาดิ
อันนี้เดี๋ยวกูต่อยให้ผมขึ้นเดี๋ยวกูต่อยให้ผมขึ้นเดี๋ยวกูต่อยให้ผมขึ้นเอาดิเอา
ต่อย กูจะต่อยมึงให้หน้ายับเลยอ่ะ
สวนเอาสวนเอาสวนเอาต่อยกูดิเอาไหนมึงจะต่อยกูให้หน้ายับไม่ใช่เหรอเอา
เฮ้ยมึง เอาไอ้สัตว์มันเฮ้ยมันต่อยยังไงสอนกูก่อนดิสอนกูก่อนดิ
กูดิเอา ไปดิไปดิ กูไม่บอกกูไม่สอนกูไม่สอน
สอนกูก่อนดิเวรเอามึงไม่สอนกูไอ้เหี้ยมึงไก่ว่ะ
มึงได้สวนหรือเปล่า หน้ากูยังอุ้ยเฮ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 ้ย
มึงรังแกคนไม่มีทางสู้ เฮ้ยไอ้เหี้ยเนี่ยไอ้เสื้อดำมันล่อผมอะพี่ล่อมันดิ
ไหนวะหน้ากูยังไม่ยับเลยนะ
ไอ้เสื้อดำอะล่อไอ้เสื้อดำก่อนมันขี่รถชนผม
ตรงๆไอ้ไม้บอลน่ะ
เนี่ยไอ้เสื้อดำเนี่ยผูกในใครเนี่ยเออนั่นแหละ
ก็มาดิเอ้าหมัดมึงว่าเท่าไหร่หรอกมึงก็มีแต่ไม้เป็นบอลหรอวะ ไอเสื้อดำมึงมานี่มึงมานี่กูขอพิเศษเมื่อกี้แม่งตีกูไอ้สัตว์ขอพิเศษ
เออ ล่อมันดิเออล่อมันดิล่อมันดิไอ้เหี้ยล่อมันดิล่อมันดิ
มานี่พิเศษไอเสื้อม่วงเอาแม่งดิเอาเสื้อม่วงเอาเสื้อดำเอาเสื้อดำเอาเสื้อดำ
ใส่ใครใส่
ล่อมันล่อไอ้เสื้อดำล่อไอ้เสื้อดำนะล่อไอ้เสื้อดำนะ
เอาเสื้อดำ เก่งจริงหรือเปล่าเก่งจริงหรือเปล่าเก่งจริงหรือเปล่า
ล่อมัน
ปั้นเหรอเอาดิเอาเฮ้ยมันกระทืบกระทืบกระทืบโอ้โห
โอ้โหไอ้ เฮ้ยเฮ้ย
กระทืบตัวอะไรบอกกูหน่อยดิ เฮ้ยล่อไอ้เสื้อดำก่อนล่อไอ้เสื้อดำก่อนไอ้เสื้อดำนู่น
ตายไปหนึ่งวะ เอาดิเอา อุ้ยอุ้ย
เฮ้ยตัดกูต่อยมั่วแล้ว
นี่มึงแยกมานี่ไอ้เชี่ยคนเยอะจังวะ
โหมาดิ
มึงขี่รถชนกูเหรอไอ้เสื้อดำมึงอะนักเลงเหรอเก๋าเหรอ เก๋าเหรอ เก๋าเหรอเก๋าเหรอ เก๋าเหรอมึงโอ้ยเหี้ยมึงต่อยรัวจังวะ เอ้ยล่วงไปดิไอ้เป็ด โอ้โทษโทษโทษเพื่อนโทษเพื่อนโทษเพื่อนจะต่อยมันจะต่อยมันกระทืบตัวไหนวะกระทืบตัวไหนวะ ขอขึ้นแลมโบ
ไปไหนครับ
ขอขึ้นแลมโบหน่อยได้ไหมครับอยากนั่งไม่ใช่แลมโบเลย
ไปไหนครับ
เออไม่ไปไหนครับอยากนั่งเฉยๆครับเท่ดีเอ้ยนี่มันพ่อค้าขายนี่นี่ว่า ขายกะหล่ำปีนี่ว่าจำได้ เอารถมันไปซิ่งกันดีกว่าเพื่อน เฮ้ยเขาเก็บกะหล่ำปีกันตรงไหนวะ
อืเดี๋ยวผมมาก่อน
อันนี้รถใครเนี่ย
รถมีคนให้ยืมมาครับ
ทำไมเอ็งรวยจังวะ
ไม่ใช่รถผม
เอ็งนี่หมกตลอดนะเอ็งนี่หมกตลอดนะ
ก็ผมบอกว่าผมจะปั่นจักรยานไปเก็บกะหล่ำเขาบอกโอ้ยกว่ามันจะไปถึง เขาสงสารเนี่ยครับเขาเลยให้รถผม
อ๋อเขาให้คันนี้มาเลยเหรอ
ครับผม
เลยว่ะเลยว่ะ เฮ้ยแรงว่ะแรงว่ะคันนี้นะ
วิ่งได้แค่190เองครับไม่เท่าไหร่อ่ะ
ก็ได้อยู่
สู้จักรยานผมไม่ได้ครับปั่นได้แค่60
เราเน้นเบาไง อ้าว
เรานึกว่านายเรียบร้อยไปแล้ว
เฮ้ยมันคาดเข็มขัดนิรภัยยังไงอะ
กด B ครับตัว B อืม ระวังรถพังก่อนนะครับ
เฮ้ยมันพังได้ด้วยเหรอ
ได้ครับ
แล้วมันต้องเสียตังค์ซ่อมปะ
4,500ครับต้องไปซื้อชุดซ่อมที่ร้านค้าเพราะว่าไม่มีช่าง
โอ้ทำไมแพงจังวะอ๋อช่างอันนี้ก็ไม่มีเซิร์ฟนี้ไม่มีอะไรเลยใช่ไหมเนี่ย
ครับผมตีกันได้ตามสะดวกเลยครับ
โอ้โหชอบว่ะเซิร์ฟเนี้ยเราไปตีเลยไหม เราไม่เก็บกระหล่ำแล้วไหมเราตีเลยไหม
ตีไปก็ไม่ได้ตังค์นะครับเปลืองลูกครับเสียตังค์
อ๋อถ้าเก็บนี้ได้เท่าไหร่ครับผม กระหล่ำปี
อืมเก็บ100ได้40,000นะครับ
100ได้40,000เลยเหรอ
ครับแต่นานมากอื้อหือ เรียบร้อย
หูดับครับหูดับ หูดับครับไม่ยังมาอยู่ยังมาอยู่ได้อยู่
แต่ลดเลยครับ
มันไม่ใช่รถเราไงมันไม่ใช่รถเรา
แล้วเราจะไปกันต่อยังไง ถ้ามันพัง
เอาไปได้ไปได้อ๋อสบาย ผมขี่ผิดเลนผมขี่ผิดเลนเดี๋ยวผมเข้าเลนขวา
มาผิดเลนนะครับเนี่ย
จัดไปครับ โหทำไมมันอยู่ไกลนักอะลำปีจริงอะจริงอะพาเราไปมั่งดิ
เออเหมือนจะอยู่เซิร์ฟหนึ่ง
เอาโหแล้วเซิร์ฟหนึ่งนี่มันเต็มปะ
เออไม่รู้เหมือนกัน <laughs> เราเข้าเซิร์ฟสองมาเนี่ย
เฮ้ยเราต้องไปจีบสาวเซิร์ฟหนึ่งแล้ว
แต่เหมือนจะมีแฟนแล้ว
ใครอะ
แต่ไม่เป็นไรเราเป็นกิ๊กก็ได้
ไม่แค่ในเกมนะแค่ในเกมไม่ซีเรียส อ๋อนี่มีคนมาเก็บอ๋อนี่คนเก็บนี่ใช่ไหม
เนี่ย วิธีจอดรถที่ถูกวิธี
จัดเลยเพื่อนจัดเลยเพื่อน
จอดนะครับ นี่แหละเราต้องมาตาม
เราไปหาแฟนเป็นแอดมินได้ไหมแล้วให้เขา donate ให้เรา
อะไรนะครับ
เราไปหาแฟนเป็นแอดมินได้ไหม ในเกมเอาแค่ในเกมพอ
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ
<laughs> เกมยังไงวะเยดเดอ โหเก็บกระหล่ำโคตรนาน ว่าไงลูกพี่ได้กี่หัวแล้ว ไอสัตว์ยิงเหรอไอสัตว์เดี๋ยวกูเสิร์ฟ มันเก็บนานมันเก็บนานจังเลยอะ
ไม่ เห็น ที่ล้างอ่ะยืนเฉยๆยืนนิ่งเลย
อ๋อผมทำธุระอยู่หรือเปล่าไม่รู้นะผมก็ on ทิ้งไว้ทั้งวันอ่ะ
อ๋อใช่ ออนทิ้งไว้อ่ะเออเห็นอยู่
ก็ on ทิ้งไว้ตังค์มันเข้าที250ไม่ใช่เหรอ
ใช่ดีอ่ะเออ
ต้องเป็น VIP ถึงจะเข้า750
อ๋อ
เติม VIP เท่าไหร่ครับเนี่ย
นั่นน่ะสิผมไม่เคยเติมมาเนี่ยครับ
อ๋อ
ทักเพจไทเกอร์บอร์ดไปก็จะถามเขาว่าเวพีเท่าไหร่ครับ
เอ้ยแต่เซิร์ฟนี้ไม่มีตำรวจนะครับ
ใช่อยู่เซิร์ฟหนึ่งเซิร์ฟสามไงเซิร์ฟ
เซิร์ฟนี้
งั้น
นี้ยิง
งั้นงั้นงั้น
ยิงยิงกันเลยแบบ
เฮ้ยนายเราก็ยิงแม่งหมดเลยนะ
เซิร์ฟนี้มันเถื่อนว่ะเอาดิ
เออเอา
เอาด้วยว่ะ
แล้วก็บอกว่าถ้าไม่ให้เงินอ่ะ
วะล่ะ
ใจเย็น
นายที่นั่งอยู่นั้นอ่ะ
เอาด้วยว่ะเอาด้วยว่ะ
ใจเย็น
ไถเลย
นี่ไอ้
ยิงแล้วก็
เออ
พวกเนี้ยมาดิ
ไถเลย
มีปืนหรือเปล่า
เราต้องเป็นมาเฟียบ้างดิเซิร์ฟเนี้ย
เออเราต้องเป็นที่หนึ่งของเซิร์ฟนี้
อืม
โอ้ยกูไม่มีปืนไอ้เหี้ยกูเพิ่งมา
ต่อย ต่อยก็ได้
อุ้ยต่
โอ้โ
ใครมีปืนใคร
อย
ห
มีปืนมั้งซัดมาดิ
อุ้ยต่อยผมไม่อันนี้ครับผมชอบโจร
ไอ
เซิร์ฟ
จัดครับ
เสื้อดำอ่ะเสื้อดำมีปืนเสื้อดำมีปืนนู่นน่ะนู่นไกลๆ
เฮ้ยเราจะซื่อสัตย์ไปทำไมในเมื่อเซิร์ฟนี้มันเกรียนได้
ไหนอะ อ๋อนู่นน่ะเหรอ
เออเสื้อดำไกลๆนู่นน่ะมีปืนอย่างเหี้ย
อยู่อะ ซัดดิซัดดิซัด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 
พี่ครับ
เหรอเพื่อน เพื่อน
พี่เสื้อดำ
เพื่อน
ว่า
พี่มีปืนป่ะครับ
พี่มีปืนนะครับ
มีทำไม
ไปเรายิงพวกนี้ให้หมดเลยแล้วถ่ายตังค์แม่ง
เอาป่ะครับพี่
อะไรเพื่อนผมหมดเลย
เอาเหรอ
เอาแล้ว <laughs> แล้วพี่เราจะไปหาถ่ายตังค์ที่ไหนได้
ทำไมเหรอ
เออพี่เราแบบอยากรวยทางลัดอะไรเงี้ย
ไม่มีหรอกในทางรัฐอะเติมอย่างเดียวอะ
โอ้โห เซิร์ฟนี้มันเถื่อนอยู่แล้วพี่จะซื้อสัตว์ไปทำไมเก็บกระหล่ำไปทำไม
เหรอแล้วจะถ่ายยังไงอะ
เราก็ไปปล้นเขาดิ
เบา เบาได้เบาทุกคน
อะไรนะครับ
เบาได้เบา
<laughs> แบบ
จะถ่ายใครอะ
นะ
เสิร์ฟเลยไหมพี่
ถ่ายใครก็ได้ที่ไม่ใช่กูไอ้เหี้ยกูจน
ถ่ายใครก็ได้ที่มีตังค์อ่ะพี่ไอ้ฝั่งนู้นใครมีตังค์บ้างอ่ะ
โอ้ผมซื้อชุดซ่อมรถไปเมื่อกี้หมดแล้ว
ฝั่งนู้นเพื่อนเราหมดเลยอะ
เออ ผมไม่เหลือสักบาทอ่ะพี่มันโอ้โหเซิร์ฟนี้ทำไมมันจนยังไง
เหรอ
ใช่ครับเราต้องไปหารวมแก๊งไว้ปล้นไอ้พวกรวยๆว่ะเอาเปล่า
แล้วถ้าผมปล้นคุณได้ไหม
ผมไม่มีตังค์
<laughs>
เอา ใช่เหรอไม่มีตังค์ใช่เหรอ
เอาก็ลองดูสิ
ไอ้เหี้ยแผนชั่วการปล้นอีกแล้ว
เหรอขอปล้นขอปล้นหน่อยดิ
เอาอ่ะพี่ เนี่ยเรามันแก๊งกะหล่ำปีไงเรามีชื่อแก๊งแล้วแก๊งกะหล่ำปี
อ้าวเย็ดเค
ผมมีแกงแล้ว
เออแก๊งกะหล่ำปีแก๊งเราเนี่ย
เหรอ
แก๊งกะหรี่ไม่ได้เหรอวะหยอกหยอกหยอก
ใช่ ได้ได้แก๊งอะไรก็ได้ แล้วเราไปเสิร์ฟไอ้พวกกะหล่ำกันแล้ว
ให้เราโหดกันจังไว้อะ
เนี่ยเรามีหลายคนแล้วเนี่ยเรารวบตัวกันได้หลายหลายหลายคนแล้วเนี่ย
ถ้าเราขอปล้นนายหน่อยได้ไหม
เฮ้ยถ้าเราจะตั้งแก๊งเราต้องทำไงอะ
รวมตัวกัน
หาตังค์ดิเพื่อน
เออ เท่าไหร่โอ้โหอะไรก็หาตังค์หาตังค์ว่ะเออเท่าไหร่วะ
โอ้เท่าไหร่อ่ะ
กูไม่รู้กูเพิ่งมามึงถามคนเพิ่งมาเลยนะ
อืม
เฮ้ยเพิ่งมาแม่งมีปืนได้ไงวะเห็นเนาะ
กูไม่มี
อ๋อคนไหนวะอ๋อเนี่ย
กูผมแดงเสร็จแล้ว
กูจ็อบไหม
เออเออ
กูจ็อบไหมกูจ็อบอ่ะอ๋อโอเค
เออ เออ
เฮ้ย
กูก็นึกไอ้หมอนู่นไอ้เหี้ยแม่งมีปืนละไอ้สัตว์ถือปืนโชว์กูละ
เขาควักปืนอ่ะเขาควักปืน
โอ้ยไอ้เหี้ย
นายขอปล้นหน่อยดินาย
เออ
<laughs> อะไรขอปล้นนะ ขอดื้อๆอย่างนี้เลยเหรอ
เราไม่มีปืนเรามีแต่เนี้ย
พูดเล่นพูดเล่น
มึงจะเอาอะไรอ่ะกูมี0 บาทกูมี
พูดเล่นพูดเล่นพูดเล่น พูด
โอ้
0 บาทอ่ะ
เล่นพูดเล่น
มีดก็มีปืนก็มีเฮียเถื่อนว่ะเราเนี่ย
ไปกดใน ATM ดิกดตัวเคอะดูตังค์อะ
เราไอ้นี้ได้แล้วกดโอเคเหรอ
เออ
กูไม่มีสักบาทอ่ะเหี้ย
ในบัตรเครดิตอะ
โอ้ยเหี้ยกูมีตั้ง40,000เลยเหรอวะ ไอ้โดเฮียกูมี40,000 บาท
กูมีตังค์ได้ไงวะ
บัตรเครดิตมีเท่าไหร่
ผม
ไม่รู้ว่ากูกดไม่เป็นเนี่ย
กด
บัตรเครดิตผมกดมาหมดแล้วครับ
กดตัวเคอะ
บัตรเครดิตผม0 บาทอ่ะพี่
กดมาตอนไหนวะ
ผมกดเอาไปซื้อรถมา
ไหนอะรถ
ตามนั้นอะ
เนี่ยคันเนี้ย
คันไหน
เนี่ยคันเนี้ย
ใครใจบุญนี่ให้ตังค์กูหน่อยได้ป่ะ
ขอถ่ายรูปกับแก๊งกะหล่ำปีหน่อยได้ไหมครับ
ไอ้เย็ดโคก
ขอถ่ายรูปกับแก๊งกะหล่ำปีหน่อยได้ไหมครับ
ทายวะ
แก๊งเราแก๊งกะหล่ำปีอะ
จัดไปดิ มึงแต่งตัวก่อนไหมไอ้เหี้ย
ที่แล้วผมเป็นไอ้โลนไง
เออ
โอ้โห
อ๋อ
โล
มึงแต่งตัวก็ได้เพื่อนเอาหัวล้นอยู่เหมือนเดิมก็แต่แต่งตัวเถอะเพื่อนนะ
เออ <laughs>
<laughs> เราทราบมหาภัยอ่ะเพื่อน
จ้าเพื่อนจ้า
<laughs> นี่มันแก๊งกะหล่ำปีหมดของเราหมดเลยใช่ไหม
อ๋อมึงคุยเลยกูไงก็ได้แต่สัส
เอานะเรา ขึ้นเรือลำเดียวกันแล้วนะ
ตอนไหนนี่
โอเคนะ
ฮะ
เดี๋ยวผมไปหาพักพวกก่อนนะ
อ่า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 
เราสามคนแล้วนะผมจำได้นะ
อ่าอ่า
หัวฟ้าหัวแดงนะ
อะไรกูได้ยิน
อ่า
อะไรครับผม
อ่า
แกก็หล่ำปีไง
อะไรนะ
แก๊งกะหล่ำปีของเราไงเพื่อน
เออ
จะดับใคร
ไม่รู้
ไม่ใช่เสื้อดำบอกหัวดำหัวดำ
หัวดำไหนเพื่อนกูเหมือนกัน
นั่นไงก็ผมหาแก๊งเข้าแก๊งกะหล่ำปีอยู่ <laughs> เฮ้ย เออท่านรปภกูอยู่นี่ <laughs> เฮียสนุกดีว่ะ เก็บกะหล่ำปีต่อเก่งกะหล่ำปีของเรา แล้วไงเพื่อนได้เท่าไหร่แล้ว เราได้เรื่องมา3 คนแล้วนะแก๊งกระหล่ำปีเราอะ เฮ้ย เดี๋ยวเพื่อน
แจ็คเราเหรอ
ใช่ครับ ใช่ไหม
14 15ประมาณ15อยู่เลยอะ15อยู่เลยอะ
ได้15 หัวอยู่เลยเหรอ
ใช่ เพิ่ง
โอ้โห
อ๋อเพิ่งมาเมื่อกี้เพิ่งมาเมื่อกี้
โอเคครับโอเคครับ
เพิ่งมาตรงนี้เมื่อกี้เอง
อ๋อโอเคครับนี่เป็นผู้หญิงเหรอครับ
ผู้ชายดูเสียงยังไงเป็นผู้หญิงอะ
มันเสียงเหมือนเสียงเหมือนทอมอะครับ
โอ้โห
เสียงมันดูเหมือนผู้หญิงทอมทอมอะครับ
โอ้โหเยี่ยมเลย
จริงจริงจริงไม่ได้โม้ไม่ได้โม้
ไม่เหมือน
โอเคไม่เหมือนกันไม่เหมือนผู้ชายแท่งนะ
แต่ แท่งแท้
โอเคแท่งใหญ่นะ
ใหญ่อยู่ ใหญ่อยู่ ใหญ่อยู่
<laughs> ไอสัตว์เนี่ย
<laughs> พี่มีเออคุณมีแฟนยังอะ
ยังครับยังครับ
โสดนี่มา
ใช่ครับ สดลูกสอง
<laughs>
<laughs>
แล้วคุณมากับใครอะ
มากับท่านรปภข้างหลังครับนั่นนะครับ
ไหนครับ
นั่นนะครับที่ใส่ชุดเหมือนยามอะครับข้างหลังครับ
แล้วรถคันไหนที่เขามาครับ
นั่นนะครับคันนั้นนะครับนั่นนะครับเขาขึ้นรถแล้วครับนั่นครับ
อ้าวคุณโดนทิ้งแล้วเหรอ
นั่นแหละครับนั่นแหละครับประเด็นนะครับเดี๋ยวมาครับเดี๋ยวมาครับ <laughs> เขาบอกว่าตรงนี้มันร้อนนะครับไปขึ้นแอร์ไปขึ้นรถ เอาแอร์เฉยๆครับ
อ๋อไปเอาแอร์เฉยๆอ๋อ
อืมใช่ครับตรงนี้มันร้อนกันดูแดดเด้
ไปนอน
<laughs> ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ
คุณมีแฟนนี่น่าจะดีเนาะ
ทำไมครับ
ได้อะไรน้ำเลย
<laughs> ได้อะไรได้อะไรได้อะไรครับ
<laughs>
<laughs> ไปตรงไหน
ไปตรงนั้นที่เขายืนกันอยู่
อ๋อเรามาต้องมาละโอ้โหแก๊งใหญ่นะแก๊งนี้แก๊งใหญ่นะครับ
เขาไม่แกล้งใครของมันครับ
อ๋อเราต้องค่อยๆเติบโตทีหลังใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ลักรถเขาขี่ได้ปะวะ เยโด สวัสดีครับพี่ สวัสดีครับพี่ ไอสัตว์เดี๋ยวกูเสิร์ฟหน้านะ ไม่คุยกูอะแล้วล้างยังไง
หรอ
ฮัลโหลครับ
หรอครับ
ครับผม
ใช่ผู้เล่นใหม่ปะครับ
ใช่ครับผมผู้เล่นใหม่ครับ แล้วพี่เอารถมาลงน้ำนี้มันร้อนเหรอครับหรือว่าไงครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
ไอ้เหี้ยหัวลั่นเลยอะเป็นไงล่ะบอกกูหัว
เออ
คุณก็ไป
ลั่น
ได้
คุณก็มาตรงนี้ครับ
เพราะมันตบทีเดียวตายเลยเหรอวะ
เก็บตังค์มาครับเก็บตังค์มาเก็บตังค์มาครับ
โอเคครับตามนำผมไปหน่อย
เออ
เก็บตังค์มาครับ
นี่ครับไปตรงนั้นแล้วก็กด E มันจะล้างกระหล่ำครับ
อ๋อ เฮ้ยว่าไงนายเสื้อแดง
เก็บตังค์มาครับผมไม่มีตังค์แล้ว
ใครใส่เสื้อแดงวะ
เอ้ยนายผมแดงนายผมแดง
ใครวะ
มึงอะเพื่อน
ใครไม่รู้กูไม่รู้จัก
แล้วเราไปเก็บกระหล่ำมาด้วยกันเมื่อกี้ไง
อ๋อ ที่รถความมา
อย่าเล่นเลยเซิร์ฟเนี้ย มันไปเล่นเซิร์ฟอื่นนะเซิร์ฟนี้เถื่อน
เอาไม่เป็นไรครับผมชอบเถื่อนๆอะไรอย่างนี้อยู่แล้วครับ
โอ้ตายแล้ว
ที่รถความมาใช่ปะ
เอ้า
อะไรนะครับ
แก๊งกะลำ
ใช่ครับแกงกะหล่ำครับเอาเราเป็นแกงกะหล่ำแล้วใช่ไหมครับแกงนี้แกงเราใช่ไหมครับ ใช่ปะเนี่ยแกงอันนี้แกงคุณเปล่าแกงกะหล่ำเราอะ
ไอ้เหี้ยเขาก็บอกอยู่นะแก๊งสวิตนะไอ้ซัด
เอาเราแกงกะหล่ำอะ
ก็เขาแก๊งสวิตอ่ะ
อ๋อเราคนละแกงกับเขาใช่ไหม
เออ
แกงใหญ่ไหมครับแกงสวิตเนี่ย
หัวหน้ามืดตามัว
แล้วมึงจะอุ้มกูท
หน้ามืดตามัว
ไอสัตว์เอ้ย กูต้องมาเก็บกะหล่ำขายเหรอวะ เก็บกะหล่ำไม่พอนะครับทุกคนไม่ต้องมาล้างกะหล่ำอย่างนี้อ่ะโอ้ย
ำแดกกูทำมาหาแดกมารบกวนกูไอ้เหี้ย
เบา
ทำไมผมกดตัว E ไม่ได้ครับแบกทางให้ผมหน่อยดิ
อุ้มดิอุ้มกันดิอุ้มมันเกะกะ
มัน
เออ
ต้องอุ้มต้องอุ้ม
คนมันเยอะกูบอกแล้ว
ไอ้เหี้ย
เอา
เออ
เอาไป
เกิดเป็นนิคมเลยสัตว์
โทษทีครับโทษทีครับใครต่อยใครอะเมื่อกี้
นี่มันบอกกูกำลังรอหลายรอบแล้วเจมกูก็ยังแดกไม่ได้เลย
<laughs>
ต้องออกเข้าใหม่อ่ะมันบั๊กมั้ง
อ๋อเกมมันบั๊กเซิร์ฟมันฟรีอะครับอย่างนี้นะครับทำใจ
อ๋อเหรอ
ตอนนี้ผมล้างกระหล่ำไม่ได้ครับคนเยอะมากเลยครับ
ไอ้เหี้ย มึงยืนตรงกลางยังล้างไม่ได้เหรอวะ
<laughs>
กูยืนห่างกว่ามึงอีกกูยังล้างได้เลย
เออ ได้ครับล้างห่ำกันหรือเปล่าเนี่ยโอ้โหไม่ใช่ล้างกระหล่ำแล้วมั้ง
ล้างแต่ เอ้ยกูล้างตูดรองเดียวไม่ล้างหลักกระหล่ำไร้สาระ
เอางั้นเลยเหรอจัดไป ทำไมมันเล่นเซิร์ฟนี้ครับมันเถื่อนเหรอครับหรือว่าไง
ไม่มีเซิร์ฟเล่นครับ
เซิร์ฟอื่นเยอะแยะครับ
ที่เกียจเข้า
ขี้ เกียจหา
รู้จักไม้ปะครับรู้จักไม้ปะครับไม้ตีหัวพ่อรู้จักไหม
อ๋อ ไม่รู้จักอะครับ
ฮะ
เนี่ยครับ
กู
ผมล้างกระหล่ำครับผมล้างหำอยู่ครับไม่มีอะไรครับไม่เล่น
ไอ้ยเค
<laughs> แล้วพี่ล้างกระหล่ำพี่ต้องล้างรถด้วยเหรอพี่นะ
ทำไมถึง
มึงถามไอ้เจมส์ดิเรารถลงไปทั้งคันเลยไหนเฮีย
ใช่ เออ ใช่ก็ใช่นะ
เราเป็นแก๊งกระหล่ำนะเราจำได้นะ เอาละครับถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายคลิปนี้แบบมาแบบไม่มีอะไรในหัวเลยแบบ นั่นแหละอยู่ดีก็มาเป็นคนเก็บไอ้นี่เฉย เก็บกระหล่ำปีเฉยเอาเหี้ยนี่ตายไปเลยวะ ซัดก่อนไปก่อนออกจากเซิร์ฟนี้ขอสักเม็ดหนึ่ง เหี้ยนี่กวนตีนทุกคน ได้ไอ้แก่ได้มาดิ มาดิ เอาดิเอาดิ กูเก็บแม่งเก็บแกงกะหล่ำปีแม่งหมดนี่แหละ เดี๋ยว เอาไอ้สัตว์ไปละสัตว์
ควาย
ควายพ่อมึงดิ